อะตอม แล้วพี่รันล่ะ ไปตามพี่รันให้ป้าหน่อยป่ะ ป้าคิดถึงป้าอยากเห็นหน้าใจจะขาดแล้ว เอา นี่มัน อะไรยังไงกันเนี่ยให้สองคนแม่ลูก ว่าไงแพท ยีรันล่ะ นี่นะ เดี๋ยวฉันจะไปตามอีพวกนั้นมา ให้มาดูลูกสาวฉันให้มาอิจฉาเล่นๆว่าลูกสาวของฉันน่ะมันเลิศขนาดไหน
อ่ะนี่ของเธอ รับไป
คือว่า ยายรันฝากมาให้พี่ทิพย์จ้ะ คือว่า ยายรันติดกรุ๊ปทัวร์เกาหลีนะจ๊ะแกก็เลยต้องเข้าเวร ยายรันฝากขอโทษพี่ทิพย์มาด้วยนะ
งานมันก็คงสำคัญกว่าจริงๆอะเนาะ เฮ้ย น่ารักจังเลยหลานลูกแม่ มาไม่ได้ ก็อยากฝากของมาไม่ขาด
พี่ทิพย์เขาชอบการ์ดมาก
ค่ะ
จะไม่ถามหน่อยเหรอว่าการ์ดอะไร อย่ามาทำกิริยาแบบนี้นั่นแม่เรานะ วันนี้พี่ทิพย์เขาคิดว่ารันจะไปเยี่ยม เขาตั้งหน้าตั้งตารอทั้งวัน แล้วเขาก็ต้องผิดหวัง
พอดีวันนี้รันติดงานนะคะ รันไปไม่ได้
โกหก วันนี้นะเจอคุณเจี๊ยบ เขาบอกว่ารันเองเป็นคนขอแลกเวรกับเขา กี่ปีแล้วอะรันที่รันไม่ได้ไปเยี่ยมแม่ ตอนที่รันเรียนมหาวิทยาลัย ปิดเทอมกี่ครั้งรันก็ไม่เคยกลับบ้าน อ้างว่ามีงานทุกครั้ง พอเรียนจบกลับมาทำงานที่นี่ รันก็หาข้ออ้างทุกครั้งที่จะไปเยี่ยมพี่ทิพย์ รันไม่สงสารแม่บ้างเหรอ แม่เขาอยู่ในนั้นเขาทรมานมากรันรู้บ้างไหม
แล้วชีวิตรันที่ผ่านมาล่ะคะ มันก็ทรมานพอกันน่ะ รันไม่ได้อยากจมปลักอยู่อย่างนี้ รันอยากมีชีวิตใหม่จริงๆสักทีนะแพทเข้าใจไหม รันอยากลืมอดีตให้หมด รันไม่อยากมีแม่ขี้คุกเพราะรันอายคนอื่นเขา
นาเลี้ยงรันมา ทุ่มเททั้งหมดทั้งชีวิตของน้า ไม่ใช่เพื่อให้รันกลายเป็นคนอกตัญญูแบบนี้ น้าดีใจนะ ที่รันไม่ปฏิเสธคำชวนของน้า
รันมีทางเลือกด้วยเหรอคะ
รัน ถึงยังไงอะ พี่ทิพย์เขาก็เป็นแม่ของรันนะ รันหนีความจริงนี้ไปไม่พ้นหรอก แล้วถึงแม้ว่ารันจะยืนยันว่าการมั่นครั้งนี้ เป็นการมั่นที่ไม่เป็นทางการ แต่ผู้ใหญ่ก็ควรจะรับรู้ไม่ใช่หรอ แล้วถ้าเกิดว่ารันยืนยัน ว่าการมั่นครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่ดี พี่ทิพย์ ก็ควรจะได้ยินเรื่องนี้จากปากของรันเอง
ค่ะ รันจะเข้าไป แต่ว่าน้าแพทก็ต้องรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับรันด้วยนะคะ ขอเวลาให้รันเป็นคนบอกเรื่องนี้กับคุณพีทเอง
อย่างน้อย การมั่นครั้งนี้ก็มีข้อดีเหมือนกันแฮะ
อ้าวเฮ้ยพวกเรานี่ ไปทำโรงอาหารต่อไป นางทิพย์
ฮะ
เสร็จยัง
ยังไม่เสร็จนะอีกแป๊บไปก่อนเถอะปะ
เออเร็วๆล่ะ
เออ
เฮ้ย อะไรที่ไม่ใช่ของมึงเนี่ยอย่ายุ่ง
แล้วมันมีป้ายอยู่ตรงไหนว่าเป็นชื่อมึงอะ
มึงเนี่ยอยากลองดีกับกูใช่ไหม
หยุดนะไม่ใช่ฉันบอกให้ปล่อยฉัน
จะปล่อยทำไมล่ะ ไอ้เวร
โอ้ยนางทิพย์ พวกผมมาพวกผมมา สองหนีเถอะ
ฝากไปก่อนเถอะนะ ถ้าแกซ่ากับฉันอีกแล้วก็ แกจะไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าลูกสาวสุดที่รักของแก มานี่ ไป เร็วสิ
นางทิพย์ นางทิพย์โอ้ย เป็นไงบ้างวะอุ้ยตายแล้วยืนค่อยๆค่อยๆ
อ้าวมีเรื่องอะไรกัน เปล่าจ้ะ ฉันแค่ลื่นล้มนิดหน่อยอะ
ถ้าไม่มีเรื่องก็ดีแล้วไปรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซะมีคนมาขอเยี่ยม
พี่จ๊ะ พี่บอกว่าไม่ใช่ยายแพท แล้วเป็นใครอะจ๊ะ
ไม่รู้สิไม่เคยเห็นหน้าแต่ลงชื่อไว้ว่ารันธิดา
หลาน ลูกแม่
ดีใจไหมลูก เดี๋ยวจะได้เจอแม่แล้ว ดีใจกันไหมลูก
ดีใจครับ
ดีมากเลยลูก เดี๋ยวบอกแม่นะว่าคิดถึงมากๆ แม่จะได้ดีใจนะลูกนะ ครับดูซิแม่มายังดูซิ โอ้ยแม่มายังนะ ดีใจจังเลย จะได้เจอกันแล้ว แม่มายังข้าวโพดดูซิครับ
แม่มาแล้วลูก
แม่มาแล้ว
มิวข้าวโพด
ลูกเรียนหนังสือเป็นไงบ้าง เหรอแล้ว
รัน รันรันแม่มาแล้วลูกรัน
กลับมานะลูกรอพี่อยู่นะคะพี่ส้มไม่ต้องห่วงนะจ๊ะน้องข้าวโพดรอพี่อยู่
บอกน้องข้าวโพดนะว่าแม่คิดถึงลูกมาก
ครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้ว
ครับ
เราจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน นะบอกให้ลูกตั้งใจเรียนหนังสือให้เยอะๆดูแลตัวเองด้วย นะอย่าดื้ออย่าซน
ครับให้พี่ดีใจสิครับ
ครับ
แล้วเราก็จะ
ไม่ต้องห่วงพี่ข้าวโพดเป็นเด็กดีน้องมิ้วเป็นเด็กดีน้องมิ้วก็ช่วยงานบ้านทุกอย่างเลยนะพี่ ไม่ต้องห่วงทางนี้ทุกคนรอพี่อยู่จ้า
พี่ก็ขอบใจวันมากนะที่ช่วยดูแลลูกๆ
จ้า
ไอ้ลูกขี้คุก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  แกล้งเพื่อนเหรอเดี๋ยวเรียกตำรวจมาจับเหมือนแม่เธอเลย
เปล่านะเราไม่ได้ทำ
พวกเราลุย
ญาติที่เขามาเยี่ยมเมื่อกี้อ่ะ ฝากไว้ให้
แล้วพ่อแม่ล่ะจ๊ะไปไหน
พ่อเสียไปแล้วนะคะ แม่ก็
เชิดนี่แกจะลางานอีกแล้วเหรอ
ใช่เฉิดแกลางานครบไปแล้วไม่ใช่หรอ
ครบแล้วแล้วไง ก็ในเมื่อห้างมันเซลล์ตั้ง 70%ฉันก็มีความจำเป็นต้องไป มันจำเป็นเข้าใจไหม ไม่ต้องพูดมาก เดี๋ยวจะซื้อของมาฝากสักอย่างสองอย่างนะจ๊ะ ลานะคะ ขอบคุณค่ะ ไปกันเถอะ ไป เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรปะ
แก ไปเถอะ
เออใช่แก ฉันว่าหิวแล้วอ่ะ
ก็ได้ ไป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  จับได้แล้วหยุดเดี๋ยวนี้นะ มานี่เลย มาทำอะไรที่นี่บอกฉันมานะ
คือ รันเอาเอกสารมาให้ฝ่ายบุคคลนะคะ
แต่ฉันเห็นเหมือนแกหลบๆซ่อนๆอยู่ตรงเนี้ย
เปล่านะคะ คือ รันทำเอกสารหล่นนะคะ ก็เลยก้มลงเก็บ
จับมันไว้จับมันไว้จับมันไว้ ประวัติพนักงาน
ถ้าหากว่าฉันยังคงหายใจ ถ้าหากว่าเธอยังเชื่อในฉัน หมดชีวิตนี้
มีใครให้มากกว่าเราอีกไหมเพราะทุกอย่างเราทำด้วยใจจบครบที่เดียวเราไม่เหมือนใคร Content Creator แถวหน้าของเมืองไทยคือ The One Enterprise คือ The One Enterprise คือ The One Enterprise.